สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ไอ้บุญ
PlaiMam Channel ค่ะ พบกับน้องใบบุญนะคะ ตอนนี้น้องใบบุญของเรามาเช็คดูที่นอนนะคะ เป็นยังไงบ้าง แตกแล้วแตกแล้วหรือยังแม่ แตกแล้วจ้า <laughs> ดูนะคะดู อ้าวทำยังไงเนาะทีนี้เห็นรถแล้ว จะขึ้นรถหรือเปล่าคะ ดูตุตะของเราจะทำยังไงคะ สงสัยจะอยากขึ้นรถหรือเปล่า โอ้ยอยากสำรวจที่นอนอยู่นะคะ <laughs> ยังสนใจที่นอนหนูอยู่ <laughs> นี่ยังสำรวจดูที่นอนตัวเองว่าเป็นยังไงไม่ยอมออกห่างจากที่นอนกลัวพี่ขาวนะคะกลัวพี่ขาวจะแย่งนะคะ
มามาโอ้อยากได้ที่นอนโอ้ไปขึ้นรถไปกับพ่อไปไปตัดหญ้ากับพ่อไป ตัดหญ้ากับพ่อไปไปไหม ไปไหม ไปตัดหญ้ากับพ่อไหม ไปด้วยไปไปตัดหญ้าไป สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ก็มาห่วงที่นอนหน่อยครับพอดีที่นอนเอามาตากไว้เลยมามาเช็คที่นอนมาหายัง เดี๋ยวจะชวนไปตัดหญ้าด้วยจะไปไหม อ่ะขึ้นมา ขึ้นมา มาไปไหม ไอ้บุญ
ห่วงที่นอนอยู่นะคะ
ห่วงที่นอนมากกว่าครับ ห่วงที่นอนห่วงที่นอน
ไปดูที่นอนกันรถน้องใบบุญของเราจะเลือก จะขึ้นรถหรือจะเอาที่นอนนะคะ
อยากให้ที่นอนหนูไหมทำไมที่นอนหนูเป็นแบบนี้พ่อ พ่อทำไมที่นอนหนูเป็นแบบนี้เอามานี่
แล้วดึงลงแล้วดึงลงนะ
ดูครับทำไมที่นอนหนูเป็นแบบนี้พ่อ
ไม่เอา
พ่อทำไมที่นอนหนูถึงเป็นแบบนี้หนูจะเอาที่นอนพ่อดูสิดูสิ แม่มวยทำยังไงออกไปแล้วทีเนี้ย ยังห่วงที่นอนเข้าไปไม่ได้ครับยังห่วงมาก ห่วงที่นอนมากตอนนี้ นี่ครับออกมาข้างนอกแล้วครับอยู่คนเดียวแล้วก็ที่นอนตากครับพอดีนอนเมื่อคืนก็เลยที่นอนมาตากไว้ตากแดดไว้ครับเปิดลมออกแล้วทีเนี้ย น้องเนี่ยห่วงที่นอนมากครับออกมาก็มาเช็คที่นอนเลยครับมาสำรวจที่นอนเลยว่าเป็นยังไงบ้างที่นอนเนี่ย มันเป็นยังไงตอนนี้ เนี่ยครับ ออกมาแบบนี้ครับ ปล่อยอิสระเลยครับตอนกลางวันนะครับอยู่แบบนี้ครับ แต่ปล่อยไม่ได้นานเท่าไหร่ครับเพราะว่าน้องเดินไปทั่วครับ เนี่ยครับ เอาไป มาหาของเล่นครับมาหาของเล่น <laughs> มาหาของเล่นไปแล้วทีเนี้ยไปแล้วไปแล้ว ไปห้องครัวด้วยโอ้ยมาหาของเล่นของพี่เอิร์ธเขา อ้าวจะไปเหยียบรถพี่เอิร์ธได้ยังไงโอ้ยจะขี่รถด้วยจะเล่นรถด้วยโอ้ยโอ้ยล้อหลุดแล้วรถพี่เอิร์ธล้อหลุดแล้ว
ล้อหลุดไม่ใช่พ่อล้อหลุดตั้งนานแล้วตอนเย็นน่ะ
เหรอ
โอ้โห
นะครับแม่เมยออกมาแล้วครับโอ้ยไปเหยียบรถเล่นรถพังแล้ว
ล้อหลุด
ถ่ายกันว่า
เริ่มร้อยเลยพี่บุญ
เอามาเมยมา
พี่บุญเริ่มร้อยเลย
เอิร์ธอันนี้เอิร์ธ
ไอ้บุญ
อ้าวขึ้นแล้วนะคะขึ้นรถแล้วตอนนี้ น้องอยากขึ้นรถนะคะ
ครับจะไปช่วยพ่อตัดหญ้าครับจะไปด้วย ไปมาขึ้นมา มาไปด้วยกันมา ไปไหมมาเร็วมาเร็ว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 เดี๋ยวรถจะออกแล้วไม่ทันรถเร็ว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 
เอาหาวิธีขึ้นอยู่นะคะ
หาวิธีขึ้นโอ้ยขึ้นข้างหน้าจะขึ้นข้างหน้า
โอ้ไปขับข้างหน้าแล้ว
โอ้ยจะขับเองเลย จะขับเองเลยจะขับเองเลยบอกจะขึ้นข้างหน้าดีกว่า ใช่โอ้ยกระจกแตกหักหักหักโอ้ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยไม่ถอย
เย้
มา ขึ้นมากับพ่อมา มา มาเร็วมา เออไปไหมไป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 หาทางขึ้นรถกับพ่อเร็ว เร็ว ไปไหมมาเดี๋ยวพ่อพาขึ้นรถด้วยมามาเร็วเร็วเร็ว เร็ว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  มาเร็ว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 
อยากขึ้นรถด้วย อยากขึ้นด้วยอ่ะ
โอ้เช็คดูก่อนนะคะว่ารถจะไหลไหม
ไปขึ้นข้างหน้าเลย
ฮะ
เช็คดูรถก่อน <laughs> ขึ้นแล้วเอาเอาขึ้นแล้วลูกแล้ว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 
มามาขึ้นรถมา
อย่าให้เราเป็นคนขับรถนะ
มาเดี๋ยวพาไปตัดหญ้าด้วยมาเดี๋ยวพาไปตัดหญ้าเดี๋ยวพาไปปล่อยป่า
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
พ่อ
หญ้าเลยมา
โอ้โอ้ยกขายกขาขึ้นแล้วลูกแล้ว
โอ้โอ้ขึ้นแล้วโอ้ยมา โอ้ยดูเลยดู แล้ว
โอ
เฮ้
้
ย
เก่งเก่งมากเลยเก่งมากเลย
เก่งอ่ะ เก่งอ่ะ
จะกล้าขึ้นหรือเปล่าโอ้ไม่กล้า
ไม่ยอมไปขับรถนะ
โอ้นั่งนั่งนั่งโอ้นั่งด้วยโอ้จะนั่งรถด้วยโอ้นั่งเลยโอ้นั่งเลยนั่งเลยไปมานั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้มานั่งนี่กับพ่อมา
ห่วงที่นอนไม่กล้าขึ้นรถไป
โอ้ที่นอนไปกลัวมีที่นอนนอน
ขับรถดีกว่า
เออเออเออนั่น นี่ยังห่วงที่นอน
กลัวไม่มีที่นอนไม่นอนจะเอาที่นอนไปด้วย
เอาที่นอนเพิ่นรถด้วยแล้ว
โอ้ยเอาที่นอนไปด้วยโอ้หนูเอาที่นอนไปด้วยพ่อ
ปิดไว้เอิร์ธปิดไว้ปิดไว้ลูก
หนูเอาที่นอนไปด้วยหนูกลัวไม่มีที่นอนนอนโอ้หนูกลัวมีที่นอนมา
อ้าว เอาที่นอนใส่ไปด้วยพ่อ
โอ้หนูกลัวมีที่นอนมาละโอ้ เอาพ่อกลัวมีที่นอนนอน
ปิดลูกปิด เดี๋ยวไปบุญจะไปอันนั้นปิดประตู
โอ้ไอ้บุญจะไปกับพ่อด้วยโอ้ยเด็กคนนี้นี่จะไปห่วงที่นอนครับกลัวไม่มีที่นอนนอนระหว่างทาง จะไปก็กลัวห่วงที่นอนห่วงที่นอนมาก
อยากขึ้นรถนะคะแต่ไม่กล้าขึ้นนะคะมาดูน้องจะทำยังไงคะ นี่น้องอยากขึ้นรถมากเลย หัด ยังไม่ชินนะคะ ขึ้นไปแล้วสองขานะคะ นี่มาดูน้องใบบุญขึ้นรถแล้วไปเที่ยวแล้วนะคะ จะไปเที่ยวกับพ่อกี้นะคะจะกล้าขึ้นไหมคะขาที่สี่ ไม่ยอมขึ้นนะคะ ขึ้นสองขา ใบบุญสนุกไหมลูก สนุกไหมเอาถอยลงแล้วนะคะ โอ้ได้อะไรคะ ไหน โอ้ไปเก็บ ดูน้องดูน้อง เก็บลูกมะพร้าวพ่อลงมาจากรถนะคะ พ่อได้มะพร้าวมาลูกนึงนั่น เตะไปแล้ว มาลูกเตะมานี่แล้วแล้วแล้วไปทำกับข้าว ได้มะพร้าวลูกนึงนะคะ นึกว่าเป็นลูกบอลนะคะเตะไปเรียบร้อย เอาไปทำกับข้าวเอามาจากรถนะคะ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้ฉลาดมากเลยจะเอาทางลัดหรือเปล่า
ไปแล้วไปแล้ว อ้อมไปฝั่งนู้นแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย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 หักหรือเปล่าหักหรือเปล่า ดูรถนะ
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนสำรวจรถ โอ้ยโอ้ย โอ้ยอ้อมทั้งวันเลยโอ้ย
โอ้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 เดินเล่นเดินเที่ยวตามประสาเด็กน้อยนะคะ พ่อขึ้นรถแล้วลูกแล้วพ่อขึ้นรถแล้ว
พ่อไปแล้ว พ่อไปแล้วพ่อไปแล้ว
อยากขึ้นรถ ดูน้องดูน้องฉลาดมากเลยค่ะยกขาขึ้นนะคะ ดูน้องจะฉลาดมากนะคะนี่นี่ขึ้นไปแล้วสองขา อยากได้ลูกมะพร้าวในรถนะ
จะไปช่วยพ่อตัดหญ้าป่ะลูก โอ้หนูจะไปช่วยพ่อโอ้หนูจะไปช่วยพ่อเอ๊ะโอ้โอ้หนูจะไปช่วยพ่อด้วยโอ้หนูอยากไปช่วยพ่อตัดหญ้าโอ้เก่งจังเลยเด็กคนนี้นี่ โอ้เด็กคนนี้จะไปช่วยพ่อตัดหญ้าเนี่ยคนนี้นี่ โอ้ยโอ้ยอยากขึ้นรถกับพ่อโอ้ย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 ดูสิ ดูสิ โอ้ยโอ้ยเด็กน้อยอยากขึ้นรถโอ้ยโอ้ยดูสิน้ำหนักก็เยอะขึ้นก็ยากโอ้ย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  อีตัวเล็กพ่อเลย ขยันแต่เล็กจังนี่ขยันแต่เล็กจังนี่เด็กคนนี้นี่ดูสิ ไปไหมไม่ไปไม่ไปถอยหลังแล้ว ไม่ไป โอ้ย มาใครจะไปกับพ่อมามา มาเร็วมา มาใครจะไปกับพ่อมา มาขึ้นมาใครจะไปกับพ่อขึ้นมาเร็วๆขึ้นมาเร็วๆขึ้นมาเร็วๆ มา มามาเลยใครจะไปกับพ่อขึ้นมา ขึ้นมาโอ้ยหนูจะไปด้วยหนูจะไปด้วยโอ้ยอย่าไปด้วยโอ้ยอย่าไปกับพ่อมาโอ้ยอยากไปด้วยโอ้ยอยากไปด้วย โอ้ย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  มา
ขึ้นได้แค่ครึ่งอะ
ได้แค่ครึ่งตัวมาถ้าเก่งขึ้นมาเลยถ้าเก่งขึ้นมาเลยมา ถ้าเก่งขึ้นมา เอ๊ะโอ้ยจะไปทำอะไรกับบ้านแล้วพ่อ โอ้หาที่ปีนขึ้นหาที่ปีนเล่น โอ้ยโอ้ยใจก็อยากจะไปน้ำหนักก็ขึ้นไม่ได้น้ำหนักก็ตุตะโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยฉันเนี่ยจะทำยังไงจะไปได้เนี่ยโอ้ยพ่อหนูขึ้นไม่ไหวแล้วพ่อ จะทำยังไงดีพ่อ อืมไม่เอ้ยไม่เอ้ยเนี่ยครับดูครับโอ้ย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 ห่วงที่นอนที่ไปไม่ได้นี่คือใจมันห่วงที่นอนอยู่ ยังคิดถึงที่นอนตัวนี้อยู่กลัวไม่มีที่นอนนอนระหว่างทาง นะครับกลัวขึ้นรถไปแล้วกลัวไม่มีที่นอนจะได้นอนระหว่างทางครับ อยู่ประมาณนี้ครับใบบุญของเรา ครับเป็นคลิปน่ารักน่ารักครับห่วงที่นอนครับพยายามจะมาเอาที่นอนลงนะครับทีนี้ครับ เนี่ยครับขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่การติดตามรับชมครับคลิปน่ารักของหญิงใบบุญจ้าสวยเลยจ้าสวยเร็ว จ้าสวยจ้าสวยจ้าสวย จ้าสวยเลยจ้าสวยแล้วโอ้ไม่จ้าแล้วหนูไม่มีกล้วยหนูไม่จ้าหรอก ได้กล้วยสวยเลยเนี่ยได้กล้วยต้องจ้าสวยสิอยู่ไม่ได้สิถ้าไม่จ้าแม่ก็ไม่ให้กินอ่ะ ต้องจ้าก่อนหนูต้องจ้าสิ หนูไม่จ้าไม่ได้เนี่ยหนูต้องจ้าสวยหนูจ้าสวยแล้วแม่อย่าแกล้งหนูนะ เนี่ยครับที่แรกจะขึ้นรถไปกับพ่อยังห่วงที่นอนที่ตากไว้ครับไปไม่ได้คิดถึงที่นอนตัวนี้มาก วนเวียนไปก็จะไปหาที่นอนอย่างเดียวครับเนี่ยหญิงใบบุญของเรา แม่ อย่าแกล้งหนูนะหนูขึ้นไม่ได้ลงน้ำหนักหนูเยอะหนูตุตะอยู่นี่ดูสิหาวิธีอยู่แม่ แม่อย่าแกล้งหนูเลยเอากล้วยให้หนูกินเถอะบอกเออแม่ให้กินแล้วแม่บอกว่าเอาโอ้ยสวัสดีจ้าแม่เนี่ยครับมีการขึ้นหนูในหนูขึ้นไปเล่นอยู่บนรถครับเนี่ยครับอยากจะไปด้วยนะอยากใจหนึ่งก็อยากจะไปดูครับโอ้ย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 แม่แม่แม่โอ้ยดูครับ ใบบุญเดี๋ยวนี้วัฒนาการแบบเร็วมากครับนี่วัฒนาการเร็วมาก ห่วงที่นอนไปไม่ได้กลัวที่นอนหายเนี่ยที่นอนตากไว้ตรงนี้เนี่ย หนูห่วงที่นอนของหนู เดี๋ยวคนจะมาขโมยที่นอนหนูหนูไม่ได้หนูต้องออกมาดูแลตลอดดูครับเดินหนึ่งรอบสองรอบแล้วตอนนี้ วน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 จะไปใจหนึ่งก็อยากไปใจหนึ่งก็ห่วงที่นอนอยู่ที่นี่ไปกลัวระหว่างทางจะไม่มีที่นอนได้นอนเนี่ยครับ <laughs> เอ๊ะเอาอย่างไงดีเนี่ยใบบุญบอก เนี่ยครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่การติดตามรับชมคลิปน่ารักของเด็กหญิงใบบุญครับอยู่ตรงนี้ครับปล่อยเล่นอิสระตอนกลางวันครับน้องจะเดินเล่นแบบนี้ทุกวันนะครับทุกวัน นะครับ แล้วไปขโมยของเล่นของพี่เอิร์ธเขามาเล่น เนี่ยครับจะไปกินกล้วยหวานแล้วแม่หลอกแล้วแม่หลอกแล้วโดนแม่หลอกอีกแล้ว เดินเข้าไปที่เดินอยู่ข้างหน้าไปอยู่นั่นมันมองไม่เห็น ต้องไปข้างหน้าเลยบุญเขามองไม่เห็นบอกหนูมองไม่เห็นแม่แม่ทำแบบนี้หนูมองไม่เห็นนะเนี่ยแม่อยู่สูงเกินไปเนี่ยโอ้ยมากินแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วหนูจะกินกล้วยกับแม่เหมยแม่ให้หนูกินกล้วยหน่อยเร็ว แม่ให้หนูกินอีกหนูกินอีกแม่หนูกินอีกเร็วกินอีกเร็ว หนูกินอีกเร็ว โอ้โหเนี่ยครับไม่ธรรมดาครับเด็กคนนี้ เนี่ยฉลาดครับมาแอบกินกล้วยเสร็จก็วิ่งลงมาครับขอบคุณครับขอบคุณ เอฟ ซี ท่านครับที่การติดตามรับชมคลิปน่ารักของเราครับบรรยากาศดีๆวันนี้มาถ่ายทอดรับชมกันความน่ารักของใบบุญครับปล่อยเล่นอิสระครับเราไม่ได้บังคับแต่อย่างใดครับเป็นการปล่อยให้น้องเล่นผ่อนคลายครับเพื่อไม่เครียดนะครับให้น้องได้เดินเล่นตามวิถีของน้องครับตามชีวิตของน้องครับดูครับอยู่ประมาณนี้ครับเนี่ยครับเพื่อน้องได้ผ่อนคลายครับน้องก็อยากเล่นรถด้วยอยากขึ้นรถด้วยโอ้ย เอาสวัสดีจ้าสวยจ้าสวยก่อนจ้าสวยแม่หมวยจ้าสวยเร็ว จ้าสวยเร็วเนี่ยครับใบบุญของเรา ขึ้นรถเล่นอยู่นี่ครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่การติดตามรับชมมีคนหลายคนถามหาทะเบียนรถอีกเลยงานนี้ขึ้นรถบ่อยขนาดนี้แล้ว ขอบคุณครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับใบบุญจ้าสวยจ้าสวยจ้าสวย จ้าสวยด้วยโอ้ยดูสิ โอ้ยดูสิโอ้ยดูสิเด็กเด็กเด็กมันดื้อกินไปสองหวีแล้วบ่ นะครับต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่การติดตามรับชมนะครับหมดไปหวีหนึ่งแล้วโอ้ยเอาให้หมดสองหวีเลยวันนี้เอาให้หมดเลยสองหวีนะขึ้นไปกินเลยเร็วขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหมได้หนูขึ้นได้บอก เนี่ยครับโดนแกล้งโดนเล่นครับเราฝึกให้น้องได้รู้จักอ่าอยู่ชิน คุ้นเคยครับความคุ้นเคยครับคุ้นเคยกับคนกับควานครับ นะครับ
ขึ้นด้วยอ่ะ
เออโอเคครับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณ เอฟ ซี ท่านที่การติดตามรับชมคลิปของเราครับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราเพิ่มมากขึ้นครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้เราครับในการทำช่องเพื่อไม่พลาดคลิปสนุกของเราครับสวัสดีครับ